สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ
เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกสภาเทศบาลเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอดจัดประชุมหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสจัดกิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวามหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกสภาเทศบาลเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ที่ห้องประชุม เอ อี ซี ชั้นสอง เทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกสภาเทศบาลเทศบาลนครแม่สอดโดยมีนายบรรเจิดลาวัลย์รัตนากุลนายกุลเครือวีระรองนายกเทศมนตรีที่ปรึกษานายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลพร้อมด้วยรองปลัดเทศบาลผู้อำนวยการกองและเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงโดยมีวาระการประชุมประกอบด้วยเรื่องที่ประธานแจ้งที่ประชุมทราบในส่วนของความคืบหน้าจากการประชุมคณะอนุกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษเมื่อวันจันทร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาณ ห้องประชุมคณะกรรมาธิการหมายเลข สองหนึ่งสาม ถึง สองหนึ่งสี่ ชั้น สอง อาคารรัฐสภา สอง เรื่องการติดตามงบอุดหนุนจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจำนวน สี่ โครงการ เรื่องประสานงานสภาพัฒน์เพื่อติดตามโครงการระบบป้องกันน้ำท่วมและการกำจัดขยะจากนั้นเป็นการรับรองการประชุมและติดตามงานที่มอบหมายของแต่ละกองงาน
โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสจัดกิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวามหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
โรงเรียนคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสร่วมกับคณะครูอาจารย์นักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสจัดกิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวามหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นประธานในการถวายความเคารพเปิดฝากรวยครอบดอกไม้พร้อมกล่าวราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ห้า ธันวามหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และนายไพรัตน์อินริรายผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสเป็นผู้กล่าวรายงานโดยมีนายกุลเครือวีระประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสสมาชิกสภาเทศบาลรองผู้อำนวยการสถานศึกษานำคณะครูและนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า สามร้อย คนที่หอประชุมโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก การจัดกิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ห้า ธันวามหาราชหรือวันพ่อแห่งชาติของโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสเพื่อแสดงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชพ่อของแผ่นดินเพื่อเทิดทูนพระคุณพ่อและยกย่องบทบาทของพ่อที่มีต่อครอบครัวและสังคม และเพื่อสร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนและชุมชนรวมทั้งหน่วยงานต่างๆกิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้ประกอบไปด้วยการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพิธีถวายพระพรชัยมงคลหลังจากนั้นเป็นการแสดงของเด็กนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสในชุดการแสดงเทิดไท้องค์ราชัน
คณะกรรมการสถานศึกษาของพวกเราด้วยนะครับต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณที่นี้เลยนะครับ ได้รับการฝึกสอนโดยคุณครูมนทิราชัยยานะครับ
อำเภอแม่สอดจัดการประชุมหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชน ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ที่ห้องประชุมวงธนสารสินชั้นสองที่ว่าการอำเภอแม่สอด อำเภอแม่สอดจัดประชุมหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชน ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายธนยศปานขาวในอำเภอแม่สอด เป็นประธานในที่ประชุม และมีหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่อำเภอแม่สอด ร่วมการประชุมกว่า หกสิบ คน มีระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วยการแนะนำข้าราชการที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ การรับรองวาระการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ครั้งที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมา เรื่องการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องการจัดกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม ภายใต้กิจกรรม รวมใจเป็นหนึ่งบอกรักพ่อให้ก้องโลก ในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ส องพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ศาลากลางจังหวัดตาก เรื่องสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนิน ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดตาก เรื่องการจัดงานประเพณีเจ้าพ่อพะวอ และงานกาชาดอำเภอแม่สอดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลถวายพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในพิธีถวายดอกไม้จันทน์ในส่วนภูมิภาค เรื่องการดำเนินงานตามมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบล เรื่องการขอความร่วมมือประชาสัมพันธ์ให้ผู้ขายสุรายาสูบ และไพ่ดำเนินการต่อใบอนุญาตประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่องการดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมอำเภอแม่สอด เรื่องการสรุปผลการดำเนินงานของฝ่ายความมั่นคง และเรื่องอื่นๆ
ชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด จัดประชุมคณะกรรมการผู้สูงอายุประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
คณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดจัดประชุมประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด วัดมณีไพรสน เขตเทศบาลนครแม่สอด โดยมีนายเมธายิ่งยวด ประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด นางบัวไหลบุญส่ง รองประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด และคณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียง มีระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย เรื่องที่ประธานในที่ประชุมแจ้งให้ได้รับทราบ เรื่องการรับรองวาระรายงานการประชุมครั้งที่ผ่านมา การสรุปรายรับ รายจ่ายเงินของชมรมในรอบเดือนที่ผ่านมา เรื่องพิจารณาให้ที่ประชุม ได้รับทราบถึงการจัดกิจกรรมมหกรรมการออกกำลังกาย กิจกรรมนันทนาการส่งเสริมสุขภาพ พร้อมประชุมสมาชิกชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด ในวันพุธที่ ยี่สิบสาม เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ห้องเพชรชมพู อาคารเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษาโรงพยาบาลแม่สอด การชี้แจงรายละเอียด การจัดกิจกรรมนันทนาการของจิตอาสาชุมชนประจำเดือนธันวาคม การประชาสัมพันธ์ร่วมเป็นเจ้าภาพ งานบวชเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ในวันพฤหัสบดีที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่วัดมณีไพรสน การจัดกิจกรรมในเดือนมกราคมรื่นเริงวันปีใหม่ พิธีเปิดอาคารหลังใหม่ของทางโรงพยาบาลแม่สอด ในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การจัดกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อในช่วงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากนั้นเป็นการรับฟังข้อเสนอแนะจากคณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุ
อำเภอแม่สอดทำพิธีบวงสรวงสักการะเจ้าพ่อพะวอในวันเปิดงานเจ้าพ่อพะวอและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ที่บริเวณหน้าสำนักงานที่ว่าการอำเภอแม่สอด นายธนยศปานขาวนายอำเภอแม่สอด เป็นประธานจุดธูปเทียนวางพวงมาลัยดอกไม้ หน้าพระรูปหล่อจำลองของเจ้าพ่อพะวอ ก่อนเปิดงานเจ้าพ่อพะวอ และงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีตัวแทนหน่วยงานและชาวบ้าน ชาวกะเหรี่ยงที่ให้ความเคารพนับถือเจ้าพ่อพะวอ เข้าร่วมงานในครั้งนี้กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โดยทางที่ว่าการอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก กิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดร่วมกับมูลนิธิเจ้าพ่อพะวอ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จัดงานวันเจ้าพ่อพะวอและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขึ้น ในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยภายในงานประกอบไปด้วย การจำหน่ายสินค้าโรงงานราคาถูก มหรสพ การแสดงดนตรี ชิงช้า ม้าหมุน ของเล่นเด็ก มวยคาดเชือก และการจำหน่ายมัจฉากาชาด อีกทั้ง การมีการจำหน่ายสลากกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และมีของรางวัลมากมาย
เทศบาลนครแม่สอดมอบเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุและผู้พิการในเขตเทศบาลนครแม่สอดประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในช่วงบ่ายค่ะ
ที่ศูนย์กลางแสดงสินค้าและส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอด ดอกเตอร์เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้ นายกุลเครือวีระรองนายกเทศมนตรีพร้อมด้วย สมาชิกสภาเทศบาล ประธานชุมชน และเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม เจ้าหน้าที่กองวิชาการและแผนงาน เจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนและคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด ร่วมพบปะและให้บริการแก่ผู้สูงอายุและผู้พิการในเขตเทศบาลนครแม่สอดในกิจกรรม มอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยในครั้งนี้ได้มีปลัดสราวุธทังดิน ปลัดอำเภอแม่สอด ได้เข้ามาให้ข้อมูลแก่ประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอด ในเรื่องของโครงการตำบลละห้าล้าน โดยสำหรับในเขตเทศบาลอำเภอแม่สอด ได้มอบหมายให้เทศบาลนครแม่สอด ได้ทำการประชาคมสอบถามความต้องการของประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอด โดยในภาพรวมความต้องการอันดับต้นของประชาชนเป็นเรื่องน้ำท่วมน้ำขัง ในเขตพื้นที่เวลาที่มีฝนตกหนัก จากนั้นเป็นการประชาสัมพันธ์จากคลินิกชุมชนอบอุ่น ในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพของผู้สูงอายุ ในช่วงต้นฤดูหนาว ที่อากาศจะเริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆ ผู้สูงอายุควรสวมใส่เสื้อผ้าหนาๆเวลานอน ควรห่มผ้า หรือมีผ้าห่มอยู่ใกล้มือเพื่อจะได้หยิบใช้ได้ตลอดเวลา และประชาสัมพันธ์จากวัดมณีไพรสนที่จะมีการบวชอุปสมบทหมู่ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และการจัดงานวันพ่อของเทศบาลนครแม่สอดสำหรับปีนี้ เทศบาลนครแม่สอดจะมีการจัดงานวันพ่อที่บริเวณสนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในช่วงเย็น ซึ่งจะมีกิจกรรมมากมาย ทั้งการแสดงของเยาวชนของกลุ่มแม่บ้าน และการมอบรางวัลพ่อดีเด่นประจำปีในครั้งนี้ด้วย
โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนจัดอบรมการให้ความรู้ในเรื่องการดับเพลิงเบื้องต้นและฝึกซ้อมการหนีไฟค่ะ
ณ อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสน นายกิจจาแตงรอด ผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมด้วย คณะผู้บริหารนักเรียนได้ให้การต้อนรับ กองงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลนครแม่สอด ที่ได้นำคณะวิทยากรมาจัดการอบรม ให้ความรู้ในเรื่อง การดับเพลิงเบื้องต้น และฝึกซ้อมการหนีไฟอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง โดยมีนักเรียนที่เข้ารับการอบรม ในระดับชั้นประถมศึกษา ปีที่สี่ถึงปีที่หก และระดับชั้นมัธยมศึกษา ปีที่หนึ่งจนถึงชั้นปีที่สาม เป็นจำนวนกว่า หกร้อย คน การจัดการอบรมให้ความรู้ในเรื่อง การดับเพลิงเบื้องต้น และฝึกซ้อมการหนีไฟในครั้งนี้ เพื่อสร้างทัศนคติที่ดี ในการร่วมมือป้องกันและระงับอัคคีภัย ให้แก่นักเรียนที่เข้ารับการอบรม เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ และทักษะทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ ได้รู้จักวิธีการป้องกัน และการเข้าระงับเหตุอัคคีภัยได้อย่างถูกต้อง ถูกวิธี และเพื่อให้นักเรียนผู้เข้ารับการฝึกอบรม นำความรู้ที่ได้รับ สามารถนำไปช่วยเหลือสังคมได้เป็นอย่างดี
การประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อระดมความคิดเห็นในโครงการจัดทำยุทธศาสตร์การพัฒนาอุตสาหกรรมเมืองชายแดน ตามแนวทางการสร้างมูลค่าเพิ่ม จากการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ระบบคมนาคม และขนส่งของประเทศค่ะ
ณ ห้องประชุมศพเมย โรงแรมเซ็นทราแม่สอดฮิลรีสอร์ท อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายสมศักดิ์ วงปัญญาถาวร ศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้มาบรรยายให้ข้อมูลความรู้ในเรื่อง โครงการจัดทำยุทธศาสตร์ การพัฒนาอุตสาหกรรมเมืองชายแดน ตามแนวทางการสร้างมูลค่าเพิ่ม จากการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบคมนาคม และขนส่งของประเทศ สืบเนื่องมาจากรัฐบาลมีนโยบายการพัฒนาประเทศ จึงจัดทำยุทธศาสตร์การพัฒนาอุตสาหกรรมเมืองชายแดน ตามแนวทางการสร้างมูลค่าเพิ่ม จากการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ระบบคมนาคมและขนส่งของประเทศ เพื่อศึกษาสถานภาพและศักยภาพพัฒนาอุตสาหกรรม เมืองชายแดนไว้ทั้งหมด สิบเอ็ด จุด แต่จากการศึกษาพบว่า เมืองชายแดนที่ควรเร่งพัฒนาด้านอุตสาหกรรม มีอยู่ด้วยกัน หก จุด หนึ่งในนั้นได้แก่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งมีเป้าหมายหลักของอุตสาหกรรมทั้งหมด ห้า อย่าง ได้แก่ หนึ่ง การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากพืช สอง อุตสาหกรรมสิ่งทอ สาม อุตสาหกรรมเครื่องแต่งกาย สี่ อุตสาหกรรมอาหาร และ ห้า อุตสาหกรรมผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อศึกษาสถานภาพ และศักยภาพพัฒนาอุตสาหกรรมเมืองชายแดน ฮับ และเมืองบริวาร ซับฮับ เป้าหมาย และเชื่อมโยงกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การผลิตเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน เอ อี ซี เพื่อจัดทำยุทธศาสตร์การพัฒนาอุตสาหกรรมเมืองชายแดน ตามแนวทางการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ระบบคมนาคมและขนส่งของประเทศ และเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการ ห้า ปี และนำเสนอกลไกการขับเคลื่อนไปสู่หน่วยปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม
นายอำเภอพบพระ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวาเล่ ศึกษาเส้นทางเปิดประตูสู่อาเซียน รับ เอ อี ซี บนเส้นทาง อีเวกชายแดนไทย ท่าข้ามบ้านวาเล่ รองรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก เตรียมพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเมืองคู่ขนาน บ้านพี่เมืองน้อง ชายแดนไทยเมียนมาค่ะ
นายฉัตรนาถเทียนขาวนายอำเภอพบพระจังหวัดตาก ร้อยโทเฉลิมบุญพรวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวาเล่อำเภอพบพระ นายโล่ชัยภูมิเสรี รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวาเล่ นายพิเชษสุนันตะ ปลัดอำเภอพบพระ นางอรพินแสงมณี เกษตรอำเภอพบพระ และคณะ เดินทางไปดูพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาอำเภอพบพระ บริเวณท่าข้ามบ้านวาเล่และชายแดนบ้านมอเกอร์ไทยตำบลวาเล่อำเภอพบพระจังหวัดตาก โดยได้ไปดูพื้นที่ชายแดนท่าข้ามบ้านวาเล่ ตลาดอำเภอวาเล่ใหม่จังหวัดเมียวดี และเดินทางไปเยี่ยมที่ว่าการอำเภอวาเล่ใหม่จังหวัดเมียวดี เพื่อดูเส้นทางบ้านวาเล่ไปหนองหลวงอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก ซึ่งเป็นเส้นทางระยะทาง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ผ่านแหล่งท่องเที่ยวบ่อน้ำร้อนใหญ่ที่สุดในอำเภอวาเล่ใหม่เมียนมาที่มีความยาวหลายกิโลเมตรและดูเส้นทางอำเภอวาเล่ใหม่ ไปอำเภอสุการีประเทศเมียนมา สี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวคือ มอละอิ ซึ่งสูงกว่าระดับน้ำทะเล ห้าพัน ฟุต เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าเที่ยวมาก และเส้นทางบ้านซูซีเมีย อำเภอซูการี ไปจังหวัดเมียวดี เพียงแค่ระยะทาง สามสิบห้า กิโลเมตร ช่วงนี้ประเทศเมียนมากำลังพัฒนารองรับการขยายตัวของเมืองรองรับ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ASEAN Economic Community เอ อี ซี ซึ่งอำเภอพบพระมีพื้นที่ติดกับ สาม อำเภอของจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมา อำเภอวะเล่ใหม่เมียนมาติดกับตำบลวะเล่ไทย อำเภอซูการีเมียนมาติดกับตำบลวะเล่ ตำบลพบพระไทย และอำเภอเมียวดีเมียนมาติดกับตำบลช่องแคบไทย ทั้งหมดมีแม่น้ำเมยเป็นเส้นแบ่งเขต และคณะนายอำเภอพบพระยังได้ดูแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร สวนเกษตร น้ำตก สวนผัก สวนไม้ผลเมืองหนาวในพื้นที่อำเภอพบพระ ซึ่งอำเภอพบพระเป็นพื้นที่ปลูกผักส่งขายในประเทศมากที่สุด หากมีการพัฒนาการเชื่อมโยงกันสองประเทศ การส่งเสริมการท่องเที่ยวจะทำรายได้ให้กับคนในพื้นที่จำนวนมาก และเป็นการรองรับ เอ อี ซี ซึ่งอำเภอพบพระเป็นประตูการค้าชายแดน และประตูการท่องเที่ยวของจังหวัดตาก ที่เชื่อมโยงไปประเทศเมียนมา อีกทั้งยังถือว่าเป็นประตูอาเซียนสู่อันดามัน มุ่งสู่อินเดีย ยุโรป บนเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจสายตะวันออกถึงตะวันตก East West Economic Corridor อี เวก อีกด้วย
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวกันแล้วนะคะ ในช่วงนี้ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ